I saw you in your south.
เออ ถ้าใจเธอนั้นยังว่างอยู่ให้ฉันเข้าไปดู
It's smaller than the diagram. You thought my magic.
เออมันหลายตัวแท้
To love is to be bound.
เออ
Shall I prove them right?
เอ้ยเยอะมากเลยไม่มีมานาช่วยขอให้โชคดี โชคดีเปล่าไปรับมือไปรับปูไม่ทัน
อ่า
ไปละลาก่อน
Some pray to fate. I forge my own path.
โอ้ย ไม่น่าไปเล้าหรือเขาเลยยังไม่มีอันติ
You cannot break a shattered soul.
อ๋อ เออเออเออได้ไหมเอ้ยได้ เออ เฮ้ย มาอะไรเยอะแยะมาได้เลยล่าง
โอ้โห
มากันหมดแบบแล้วเนี่ย
It's smaller.
โอ้ย โอ้ย เอา โห
Mortality.
โอ้โห มันจะเกิดอะไรขนาดนี้วะไอ้หมอนี่เนี่ย มีสัญญาโอ้โหโคตรเหี้ย โอ้ยเหี้ย คือเหลือแต่เลนนี้แล้วที่ ยังไม่แตกเขาก็เลยมาลุมสกรรมเลนนี้กันถูกต้องไหมถูกต้องแล้ว เสียงดังเกิน โอเคหูจะแตก
มันไม่ตายอ่ะ
Smaller than the diagram. My wings, my soul fly. Take pride in how swiftly we fall.
เออเออเออ
Steal this from yourself.
เอ้า อีลิเลียมา โอ้โห
มันไม่ตายอ่ะ
เฮ้
ตอนแรกอ่ะ
ย เศร้าซึมว่ะ
It's smaller than the diagram.
โอ้โห ทำอะไรได้ยังไม่มี ไซออน
เออ
แล้วไซออนกูเป็นคนตายคนสุดท้ายด้วยประเด็น
เกิดแล้วผมกำลังไป
โอ้โหกูไม่ต้องทำอะไรเลยเฮีย
ยื้อไปยื้อไปยื้อไป
เออ ขอโทษนะคุณพี่ เฮ้ยโดนอะไรวะเมื่อกี้โดนอะไรอ่ะขอดูแป๊บ โดนอะไรอาถอกวะโดนสมัยอาถอกวะ โอ้วอดตัวเบลเลอร์เลย
Another beast that thinks itself immortal. Demacia has always stood against flame and scale.
เราจะใส่เขาใช่ไหม
เยอะจ้า
เออเอ้ยนั่นไงจะโดนเขาใส่ เออโดนเขาใส่เอ๊ะเมื่อกี้บอกจะโดนเขาใส่ไม่ใช่เหรอวะ
มันเวลห้าเวลมันน้อย อะไรเดี๋ยวผมคุมโซนให้
เออคุมศูนย์คุมศูนย์ ตีลูกตีตีวิ่งวิ่ง
พูดไปก็ได้
วิ่ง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 โอ้ยไม่โดน เอ๊ะ อะไรก็ไม่รู้อะไปอยู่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  ขอเวลา cooldown skill Q 1-2 วินาทีโอเคได้แล้ว
เอานี่เลย
ไม่เห็นใจเย็นกำลังเดิน เอ last shot last shot I am the last shot
เท่เลย
เออ
มีคนเทเลไปหาด้วยแหละอากาลีมั้ง
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมาอย่ามา
ไอตัวนั้น
ไม่รักค่ะฉันไม่รักแก เศร้าซึมอ่ะ
เอาเลยครับเมียนติเมียนติ
โห
โอ้โห
อันเนี้ยแหละ ulti ไอเนี้ยเลย ulti
เจ็บเจ็บฝั่งนู้นเจ็บเจ็บ
โหยไม่ทันน่ะ
ผมไม่ต้องไปก็ได้นะ รู้สึกเหมือนไม่ต้องไปก็ได้
เอ้ยทำไมไม่ทัน
วารัสอยู่แถว
อะไรพี่ซิม
น่ะ ทำไมไม่ทันน่ะเศร้าใจวะเศร้าซึมด้วย
โอ้โห
เออ หนีเก่งจังวะ
Royal accounts can wait.
ตายไปสักพักไม่ใช่เหรอ เฮ้ย นี่ไง
เออไปสับคอนไปหรือเปล่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ผมมันตีไปแล้ว
เออ โดนไอ้นี่ เฮ้ย เออ
ไม่ออกด้วยเหรอ
เย่เข้ามาทำไมก็ไม่รู้แต่ขอบคุณครับ ขโมยอัตการได้แค่นั้นก็พอใจแล้ว กูรู้ว่ากูต้องสิ้นชีวิตแน่นอน เขาโกรธอ่ะเขาโกรธเขาโกรธอ่ะ
เป็นอะไรแพ้
โอ้โห อะ
โอ้โหไอเนี้ยไอเนี้ยไอเนี้ย
พี่ไพเดินสวนอาคาริไปเลยอะเมื่อกี้
ห้ามขีดเขียน
ผมกำลังบวกอาคาริอยู่อะ
ใครขีดใครเขียนไม่มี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 ใครขีดเขียนไม่มี
ถ้าบักเคมเบะแกบอลอดแล้ว
เราคือต้องดึงมันขนาดนั้นแล้วด้วย เฮ้ยขอบคุณครับ
กลัวมันมีกำลังปลา
โอ้โหโดนบุ เอออะข้างหลัง เออทุกคนสู้สู้ทุกคนสู้ตายทุกคนไว้ลายอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออโหย ไอ้เชี่ยเอ้ยกู ทำวิ่งอยู่ตั้งนาน มาปาดสองทีเท่านั้นแหละ เร็วเร็วเร็ว เออ
เดี๋ยว
แกวิ่งตามไม่เอ้ยแกวิ่งหนีฉันไปไหนวิ่งไม่ทันหรอกเออทันนะเอาไป
ไปไปไป
รองเท้าขาวยังไม่ได้ช่วยเลย
ไปเลย
เขาอับ
โอ้
สวัสดีครับใคร
โอ้ยไม่เป็นไรกูได้แล้ว
เอกมาแล้วมีใครเรียกพระเอกหรือเปล่า
อ้าว เขาเรียกอยู่นั่นนะ
เอาสวัสดีครับพี่
เอ
ไปละ
อมีคนเรียกเห็นไหม
ไปมังกร
สอง หนึ่ง
จะไปไหนนน
เออบ่อยยังไอตัวนี้หายไปไหนกันแล้ว
เฮ้เฮ้ยมีคนเทเลมีคนเทเลมีคนเทเล
กลางหายครับกลางหายแต่ไม่รู้อยู่ไหนอะ
มีคนเทเลใครก็ไม่รู้เดโก้น่าจะเอาวอย
กลางกลางเฮ้ยผมกำลังไป
โอ้โหไม่ได้อ่ะ
โอ้ตัวแรก
เอ้ย ดูดเลือดมันดูดเลือดมัน
กินข้าวด้วยนะครับ พี่ชินไม่ได้เป็นห่วงแต่เป็นอะไรไม่กิน
กินข้าวด้วยนะครับพี่ชินพี่ไม่ได้เป็นห่วงแต่เป็นอะไรเป็นอะไรนะเป็นอะไรเป็นอะไรคะ แหม่เอ้ย กูขอพี่ นั่นไง
อ้าว เราอยู่ตรงนี้เลย
เศร้าซึมว่ะ รักแค่ไหน ฮะ
เวโก้อยู่นี่
จีนจีนมา นุ้ย
เวโก้บักลักจิต
เออ ก็คือโอ้โห ทำไมฉันยัง 500อยู่เลย
ไปเนี่ย
ตายแล้วกู
โอ้
เศร้าซึม
โอ้วางวอร์ดด้วย โอ้ยไอ้ดีดพวกออกมาเนี่ย โอ้มองอะไรไม่เห็นมองอะไรไม่เห็น มองอะไรไม่เห็นเลย โอ้ ดูก็ไม่ถึง
เออ
ต้องยอมได้กินข้าวไวเลยทีนี้
เอา
เงินกูมีอยู่4,000
เลิศโอ้โหได้แล้วว่ะ โอ้โหสู้ไม่ได้ละกู เออ เออไม่ได้มังกรแต่กูได้คนแล้ววะ
First to avoid punishment, then because
มาหรือเปล่าเฮ้ยมันอยู่นี่
I go
วันนี้สาวที่ผมติดขอไม่มา
เอาเฮ้ย หลบอะไรเยอะ
ถ้าว่างๆเดี๋ยวมากดด้วยนะ
โอ้ย โอเคครับเฮ้ยเออ
แต่กับแข่งข้างจะเดินไปอยู่แล้ว
โอ้โหเราเยอะมาก
ใช่
<sighs> เศร้าซึมว่ะทำไมไฟนี้มันดูเหนื่อยจังวะ มันเป็นการได้ยากมากเลยเนี่ยไอ้บอยกราฟเนี่ย
โอ้ฮ่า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 ใช้นั่นติอีกไหมครับเฮ้ยไม่ได้อันเดียวเดียว
เอา เอานิ้วโป้งเธออย่าเจอแต่นิ้วก้อยเธอ โอ้
ตามดิอะไรวะน่ะ
เออเยอะอะไรขนาดนี้เนี่ยกูอยากรู้ว่าอะไรเขาเยอะขนาดนี้เนี่ย
เซ็ตเน่าไปแล้ว เฮ้ยเซ็ตโลมาก
เอ้ย หล่อเท่มากกิน
<laughs> อันเกมหมดแล้วนะ
โอ้โห
โดนได้ไงวะ
อีกนิดเดียวทำไมเหนื่อยอีกแล้ว นู่นอยู่นู่น เอออยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เอา
เอ้า
เอาซึม มีใครโดนเปล่า
อุ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยเออ เขาแฟดมาเลยเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรเยอะแยะวะเนี่ย
โอ้ยเรื่องของพวกมึง
<laughs>
โรคจิต
ชอบอ่ะ
อ่า
โอ้โหชิบหายแล้ว
โอ้ย
โอ้
เสียลาก่อน
โอ้โอเคเรียบร้อย ยิงวันนี้ได้ไหม เออ
โอ้ย อ๋อสวย thank you ขอบคุณนะบาท ปลาโดนเผา
โอ้โหแต่เราคือไม่ต้องไม่คิดที่จะต้องทำอะไรนะ เราต้องเกิดอะไรขนาดนี้ไอ้ตัวนี้เนี่ยนะ
ทำให้คะ
โอ้ยโอ้ย เศร้าซึมเศร้าซึม
อุ้ยมันเก่งอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย
เศร้าซึมอ่ะ
อะไรคือสีหน้าตั้งใจขนาดนี้
ตั้งใจไง โอ้โหโดนแอดที่ซอยถีบเลย
อุ้ยอุ้ยหลับตาไว้หลับตาไว้หลับตาไว้
อุ้ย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 พี่ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
หลับตาไว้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 
เออไม่เห็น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 
โอ้โห โอ้โห ไม่เห็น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 เหมือนกัน
เอาไว้หลับตาไว้เราตัวรอดในหลุมโหมดนี้ผมว่า
ไม่ลงแรงแล้วหรอ
อุ๊ย AP เหรอแรงจัง
ใช่ไม่ใช่แต่ว่ามันได้มังกร
ไอเวอร์
มังกรอันนั้นอะอ๋อไอ้เบิ้ลเหรอ
ไอเวอร์นะไอเวอร์ไอเวอร์ AP
โอ้ย จะปิด stream อยู่แล้วมันรอ3 ชั่วโมงแล้ว
ครับ
อ๋อมัน
ไม่วัน หนาวอยู่นะแต่ว่าตอนนี้ไม่หนาวแล้วเริ่มร้อน
โอ๊ยโอ้โห
อมอะไรมาคุณพี่
โอ๊ยลอยอ่ะ โอ้โหตัวบักเอง
เออ
อุ้ยเหรอ
เออ
แต่รู้ของตายสิ
<laughs> โอ้ยกูเดินเข้าไม่ได้ โหมีคนแฟดเพื่อมายิงบุ๋ม แต่รู้ของตายสิ <laughs> ก็กูรู้ไงว่ามึงไม่สามารถ เราจะพูดในสิ่งที่คนอื่นสามารถทำได้ทำไม
ว้ายลูกเกือบไปแล้ว
<laughs> อุ้ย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 เฮ้ยมันมีเอสเรียวด้วยเหรอวะกูเพิ่งรู้ อ๋อ ulti
ไม่มี
เอสเรียว
นี่งั้นทำไม
ไม่ต้องนิสคอร์ดเลย
สู้เขา สู้เขา
โอ้ย อะไรอ่ะไม่ต้องปิดไม่ต้องนิดถอดเลย อะไรกันเนี่ยฮะ บอกแล้วโอลพันหนึ่งเดี๋ยวกูถอดให้โอ้ยเจ็บจังเลยครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ยตัวเบลอเลย ulti เอสเรียว
ไกลเกิน
งำงำ บอกแล้วอ่ะ
งำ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 
โอ้ยโอ้ย ไอเวิร์น ไอเวิร์นมีป่า
อ้าว กินตอนปัด
กินตอนปัดพอดี
อืม
อะไรไงไปเย่เหมือนกัน
การซูมกล้อง
โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห
เฮ้ยนำนำนำ
ไม่ได้เดินเลย
บักแอส โดนบักแอสกิน
เกือบ
ช่องนี้คือแบบประมาณว่าแบบมึงไม่ต้องดูกูไม่ให้มึงดูแล้ว
เอากล้องซูมออกไม่ก็ตัดกล้องลอลิงงองู555
กล้องบอกไม่ให้ดูแล้วเว้ยได้เปล่า
ว้าย
ตอนนี้แล้ว เก็บสแต็กอยู่เมื่อกี้
เอาเสื้อออกข้างๆหน่อยค่ะ
โอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้ย
ที่เดเมจมันบางอะคะ
โอ้ย โอ้ย มึงจะดูอะไรของมึงวะ
ไม่ตุย
อืม
มองไม่เห็นเลย
โอ้ยไม่โดน
ชื่อเด็กมันบังให้มันบังไปดีแล้ว ฉัน อยากรู้อะไรกันฮัลโหล
แอดฟรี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 
อุ้ยมันไม่ถึงอะ อะไรว่าตามมาจากคลิปที่เราดูก่อนล่าสุดเลยที่ใช้เพลงที่ว่าที่ถึงหรือเปล่า เออ เออ
โอ้ย
อ๋อ
มันติดผิดตัว
คุณนายตื่นสายอะนะ
เฮ้ยโหมันติด
สี่สิบ
มึงอยากเห็นอะไรกับกู
ใส่เฟซเฉยเลยอ่ะ
ใครอยากดูนะ
เตือนไม่ได้ก็จะเข้าร่วมวง
อือ
สโลว์อีกแล้ว โอ้ยตัวใหญ่ไปทำไม
อุ้ยโอมอะไรมาอีก
อุ้ย เอาไปตัดกันมาโอเคไม่เป็นไรครับเอาไปเลย
โอ้โหกูจะเข้าไปยังไงวะเนี่ย
อุ้ย
ขอให้ทุกคนโชคดี เออโดนคลิปนี้ โอ้โหโอ้โห
อุ้ย
โอ้โห โดนแดก เออเอองำงำเก่งมากทุกคนหม่ำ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 เก่งมากเออสู้เขาสู้เขา
โอ้รอบนี้ตาเองรอบหน้าตาผม
ออกเจ๊กโฉเลยได้ไหม